เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบหก มกราคม เช้านี้ครับมากันที่ข่าวลือตลาดนักเตะของทีมกันก่อน มาเริ่มกันที่ดีลแรกนะครับกับข่าวลือใหม่ล่าสุดร่วมกับเกลสันเบรเมอร์กองหลังวัย ยี่สิบหก ปีของยูเวนตุสโดยจากรายงานของจาลูก้า ดีมาซิโอนักข่าวดังจากสกายอิตาเลียนนะครับได้ออกมาเผยว่าแมนยูไนเต็ดนอกจากจะตามดูผลงานของจอร์โจ สกาวินีเซนเตอร์ดาวรุ่งจากอาตาลันตาแล้วตอนนี้ปีศาจแดงก็เพิ่มทางเลือกด้วยการตามส่องฟอร์มของเกลสันเบรเมอร์เซนเตอร์คนสำคัญของไอมาลายูเวนตุสและมีดีกรีทีมชาติบราซิลเพิ่มอีกหนึ่งรายกับโอกาสจะคว้าตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับอย่างไรก็ตามก็น่าจะเป็นเรื่องยากไม่น้อยที่ยูเวนตุสจะยอมปล่อยกองหลังคนสำคัญรายนี้ออกจากทีมเพราะนี่ถือเป็นกำลังหลักและก็หัวใจหลักของสโมสรมาโดยตลอดแถมตอนซื้อมาจากโตริโน่นะครับก็จ่ายหนักไปถึง ห้าสิบ ล้านยูโรด้วยกันแถมตัวนักเตะก็เพิ่งจะมีการขยายสัญญาฉบับใหม่ไปหมาดๆด้วยนั่นเองครับรายงานต่อมาครับมากันที่การเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้ากันบ้างกับรายงานของลอรี่วิทเวลนักข่าวจาก The Atlantic โดยจากรายงานระบุว่าในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับแมนยูไนเต็ดเตรียมจะกระโจนเข้าสู่ตลาดนักเตะในการเสริมทัพตำแหน่งกองหน้าอีกครั้งหลังจากผลงานการทำประตูของทีมเข้าขั้นแย่จัดเลยครับในช่วงสองซีซั่นแรกของเอริค เทนฮากกับทีมอย่างในปีก่อนนะครับในลีกทำได้แค่ ห้าสิบเจ็ด ประตูเท่านั้นและในซีซั่นนี้ทีมก็เพิ่งจะยิงได้แค่ ยี่สิบสี่ ประตูซึ่งถือว่าน้อยและก็เฉลี่ยตกเกมละแค่ หนึ่ง ประตูเท่านั้นและนี่จึงเป็นสาเหตุครับที่ทำให้ปีศาจแดงต้องขยับตัวอีกครั้งในการตามหากองหน้าเข้ามาเพิ่มทางเลือกให้กับทีมถึงแม้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทีมเพิ่งจะเซ็นสัญญากับรัสมุสฮอยลุนไปด้วยเงินที่มากกว่า เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ก็ตามครับโดยในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับหากว่าเอริค เทนฮากยังคงเป็นกุนซือของทีมอยู่ลอรี่วิทเวลระบุว่ากุนซือชาวฮอลแลนด์รายนี้ต้องการได้ตัวไบรอันบ๊อบบี้กองหน้าจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเข้ามาร่วมทีมตามข่าวลือก่อนหน้าจริงๆครับส่วนทางด้านฝ่ายแมวมองของแมนยูไนเต็ดนะครับก็ได้รับแจ้งให้จับตาดูผลงานของไอแวนโทนี่กองหน้าตัวเก่งของเบรนท์ฟอร์ดที่เพิ่งจะพ้นโทษแบนกลับมาลงสนามได้แล้วและหากฟอร์มไม่มีตกในช่วงซัมเมอร์นี้แมนยูไนเต็ดอาจจะมีการยื่นข้อเสนอดึงตัวมาร่วมทีมเลยครับอีกรายงานของลอรี่วิทเวลกับโอกาสเสริมทัพของทีมในตลาดรอบมกราคมที่ใกล้จะปิดตัวลงเต็มแก่แล้วซึ่งวิทเวลนะครับก็เผยว่าแผนการตลาดนักเตะรอบมกราคมนี้ของแมนยูไนเต็ดยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยครับถึงแม้ในตำแหน่งกองหน้าจะเหลือให้ใช้งานได้แค่รัสมุสฮอยลุนแค่คนเดียวเท่านั้นเพราะว่าอองโตนี่มาซิยานเจ็บและต้องพักไปถึง สาม เดือนโดยสโมสรจะไม่มีการเซ็นสัญญาครั้งใหญ่ในตลาดนักเตะรอบนี้ครับหรือแม้อาจจะเป็นการยืมตัวเช่นเดียวกันเนื่องจากว่ากฎการเงินหรือว่า เอฟ เอฟ พี ค่อนข้างจะเข้มงวดในตอนนี้นั่นเองครับข่าวต่อมาครับกับการปล่อยยืมอีกหนึ่งประตูดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีอย่างราเด็กวิทเทคให้กับสโมสรแอคคริงตันสแตนลีย์ทีมในลีกทูยืมตัวไปใช้งานจนจบซีซั่นนี้ซึ่งทางแมนยูไนเต็ดนั้นก็มีการขยายสัญญาฉบับใหม่ก่อนนะครับที่จะมีการปล่อยยืมในครั้งนี้ด้วยนั่นเอง รายงานต่อมาครับจากทาง Paul Hurst นักข่าวดังจาก The Times โดยกับข่าวนี้นะครับต้องบอกว่าสโมสรน่าจะทำตั้งนานแล้ว เมื่อทางแมนยูไนเต็ดนะครับตัดสินใจแยกทางกับโรบินแซดเลอร์หัวหน้าแผนกฟื้นฟูสภาพร่างกายและก็กายภาพบำบัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับโดยเจ้าตัวเนี่ยทำงานกับสโมสรมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และเหล่าแฟนผีหลายคนนะครับก็เชื่อว่าด้วยการบาดเจ็บของแข้งผีที่ทยอยเจ็บกันอยู่เรื่อยแถมแต่ละคนนะก็ใช้เวลานานในการเรียกความฟิตกว่าจะกลับมาลงสนามได้ หลายๆปัจจัยก็น่าจะมาจากเขานี่แหละครับและนี่ก็ถือเป็นการเข้ามาตัดอีกหนึ่งปัญหาในสโมสรได้อย่างฉับไวของเซอร์จิมและก็อินีออสเลยแหละครับกับเคสนี้นอกจากนี้ครับพอลเฮิร์สก็ยังรายงานเพิ่มเติมอีกว่าทางแกรี่โอดิสคอร์หัวหน้าทีมแพทย์ของสโมสรคนใหม่นะครับก็มีการเรียกร้องให้แมนยูไนเต็ดต้องรีบจัดแจงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้มีความทันสมัยมากขึ้นรวมไปถึงทีมงานที่มีความสามารถด้านนี้มากขึ้นเข้ามาทำงานในสโมสรครับโดยตอนนี้เซอร์จิมก็ได้มอบหมายหน้าที่ดังกล่าวนะครับให้กับเขาเป็นคนเฟ้นหาทีมงานที่จะสามารถช่วยทีมได้ประโยชน์ที่สุดในเรื่องนี้เข้ามาแล้วครับมาที่ข่าวต่อไปกับรายงานของไมค์คีแกนนักข่าวจาก Daily Mail นะครับกับเรื่องของโอมาเบราดา ซี อี โอ คนใหม่ของกองทัพปีศาจแดงเราโดยต้องบอกว่ายังไม่ทันจะได้เข้ามาทำงานเลยครับแต่ก็ดูเหมือนว่า ซี อี โอ คนใหม่ของแมนยูไนเต็ดอย่างโอมาเบราดานั้นอาจจะมีส่วนที่โดนโทษแบนหากว่าทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นถูกลงโทษจากการทำผิดกฎทางการเงินของพรีเมียร์ลีกครับซึ่งก็อย่างที่หลายคนทราบนะครับว่าโอมาเบราดาน่ะคืออดีตผู้บริหารใหญ่ของบริษัทซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปที่มีส่วนในการบริหารงานของทีมเรือใบสีฟ้าโดยตรงและในช่วงที่เบราดาอยู่ในตำแหน่งดังกล่าวนะครับก็กินเวลายาวนานถึงเจ็ดปีซึ่งมันก็เป็นช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวกับที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นถูกตั้งข้อหาสงสัยในการละเมิดผิดกฎการเงินด้วยนั่นเองครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับทางไมค์คีแกนก็เผยให้แฟนผีเนี่ยได้พอสบายใจกันบ้างเล็กน้อยเมื่อเขาเผยว่าโอมาเบราดาอาจจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีความดังกล่าวของแมนเชสเตอร์ซิตี้สืบเนื่องมาจากศาลอนุญาโตตุลาการกีฬาหรือว่า ซี เอ เอส ไม่ได้มีการเรียกให้โอมาเบราดามาให้การใดๆครับรวมไปถึงการซักถามถึงคุณสมบัติที่แมนยูไนเต็ดได้สัมภาษณ์ต่อโอมาเบราดานั้นก็ได้ผ่านขั้นตอนของหัวหน้าที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายของสโมสรแล้วอย่างแพทริกสจวตอย่างลุล่วงเลยครับซึ่งทางแมนยูไนเต็ดก็มีความพอใจกับผลการดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของ ซี อี โอ คนใหม่ของสโมสรเป็นอย่างดีเลยครับนอกจากนี้ก็มีการระบุเพิ่มเติมไว้ด้วยนะครับว่าโอมาเบราดาน่าจะเข้ามาทำงานในช่วงซัมเมอร์นี้ครับให้กับแมนยูไนเต็ดก่อนที่ซีซั่นใหม่จะเริ่มต้นขึ้นนั่นเอง เรามาต่อกันที่ทัศนะของปาติสเอฟราอดีตแบ็กซ้ายของทีมนะครับโดยเขาได้ออกมาระบุว่าเป็นเรื่องที่น่าเบื่อมากครับที่แมนยูไนเต็ดมีการเปลี่ยนแปลงกุนซืออยู่หลายครั้งในช่วงหลังแต่มันก็มีโอกาสอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้หากว่าเอริค เทนฮากไม่สามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้สักรายการหรือว่าติดท็อปโฟร์อย่างไรก็ตามนะครับผมก็มองว่าความกดดันต่างๆนะก็น่าจะตกไปอยู่กับเซอร์จิมแรดคลิฟมากที่สุดครับโดยปาติสเอฟรานะครับได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องนี้เอาไว้ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมจะสามารถบอกคุณได้ก็คือผมเบื่อกับการไล่ผู้จัดการทีมออกเต็มแก่แล้วถ้าสโมสรไล่เอริค เทนฮากออกจากตำแหน่งนี่ก็จะเป็นกุนซือคนที่ห้าแล้วที่เราไล่ออกและก็นี่ไม่ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยเราเป็นทีมที่มีความจงรักภักดีแต่ทว่าตอนนี้เราไม่ได้เป็นแบบนั้นอีกแล้วเซอร์จิมแรดคลิฟเข้ามาและเขาก็มีหุ้นส่วนในสโมสรประมาณ ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเขาก็มุ่งเน้นที่ฟุตบอลเป็นหลัก ดังนั้นผมคิดว่าความกดดันทั้งหมดน่าจะไปอยู่ที่เขามากกว่า ซึ่งผมจะไม่โกหกแฟนบอลนะว่าตอนนี้ผลงานของทีมเราเนี่ยมันยังไม่ดีพอในตอนที่เราตามหลังแอสตันวิลล่า สองต่อศูนย์ หลังจบครึ่งแรก ผมบอกว่าถ้าแมนยูไนเต็ดเล่นแบบนั้นต่อไป เราจะกลับมาชนะ สามต่อสอง ทุกคนบอกว่าผมบ้าไปแล้ว แต่สุดท้ายเราก็ชนะ สามต่อสอง จริงๆ มันยอดเยี่ยมมากๆ แต่ถ้าว่าหลังจากนั้นเรากลับไปแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์แบบไม่น่าเชื่อเลย ดังนั้นสิ่งที่ขาดหายไปก็คือความสม่ำเสมอนี่แหละ ผมไม่ได้สนใจเอริค เทนฮากนะ ผมแค่ต้องการทำให้แน่ใจว่าผู้จัดการทีมสักคนจะอยู่ที่นั่น และเราจะสนับสนุนเพราะปีที่แล้วทุกคนก็บอกว่าเอริค เทนฮากน่ะคือคนที่ใช่ของเรา เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากในซีซั่นก่อน แต่ที่แมนยูไนเต็ดในทุกปีนะคุณต้องคว้าแชมป์ให้ได้สักรายการ และก็ต้องโชว์ผลงานให้ดีด้วย ดังนั้นหากว่าแมนยูไนเต็ดไม่ติดท็อปโฟร์มันก็ไม่ใช่การตัดสินใจของผมแล้วล่ะ แต่เป็นของเซอร์จิมแรดคลิฟบางทีเขาอาจต้องการกุนซือคนใหม่เราก็ต้องรอดูกันแต่ผมก็เบื่อเต็มทีแล้วนะกับการไล่ผู้จัดการทีมเนี่ย ถ้าคุณจำได้ที่เชลซี หลังจากที่แยกทางกับโชเซ่มูรินโญ่พวกเขาก็ไล่ผู้จัดการทีมออกกันบ่อยมากเลยล่ะ มันไม่มีความมั่นคงและไม่มีความสม่ำเสมอ ผมเข้าใจนะถ้าแฟนบอลของแมนยูไนเต็ดจะหงุดหงิดและก็โกรธนะกับสิ่งนี้ แต่ก็อย่าลืมว่าเราทำลายคู่แข่งไปมากมายแค่ไหนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ในวันนี้ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิม แต่ถ้าว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันไม่มีวันตาย หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม